อันนี้ดูระบบไฮดรอลิกหน้านะครับ อ่าทำงานปกตินะฮะ ครับเดี๋ยวดูด้านหลังนะครับผม นี่นะครับระบบไฮดรอลิกหลังก็ทำงานปกติครับ พ่อพ่อ พ่อเดี๋ยวสตาร์ทใหม่พ่อแล้วก็เร่งเบิ้ลเบิ้ลเครื่องให้ฟังหน่อย ดันดันดันดับก่อน อ่าสตาร์ทใหม่อีกรอบนึง พ่อยืนฝั่งนู้นแหละ ครับสวัสดีครับจักรพงษ์รถไถฟอร์ดครับวันนี้มีรถมานำเสนออีกหนึ่งคันหนึ่งรุ่นนะครับ อ่าเมื่อกี้ก็ได้ดูรถอ่าไถแล้วก็ทำงานให้ดูยกดันหน้าหางหลังให้ดูเรียบร้อยนะครับก็ระบบไฮดรอลิกทำงานได้ปกตินะครับเดี๋ยวแนะนำอย่างนี้นะครับคันนี้เป็นอ่าเจ็ดเจ็ดทีสองกองใหญ่นะครับผม คันนี้เป็นเจ็ดเจ็ดทีสองกองใหญ่ อ่าชุดดันหน้าเป็นของแสงกึ่งตาคีนะครับ นี่นะฮะ ระบบเลี้ยวก็ติดตั้งกระบอกชักข้างมาเรียบร้อยนะครับ ครับให้ดูรหัสนะครับ ที สองครับกองใหญ่ นี่นะครับผม เบาะใหม่นะครับเบาะใหม่ เวทหลังมีข้างละสองแผ่นนะครับ ผานหลังเป็นผานเจ็ดของสนอนครสวรรค์นะครับสภาพตามนี้เลยครับ สภาพตามนี้เลย อ่านี่นะครับให้ดูรายละเอียด นี่นะฮะ อ่ายางหลังนะครับยางหลังสวยๆครับสภาพประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ นี่นะฮะสภาพประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ นี่ครับฝาไฮสวยนะครับไม่แตกไม่เชื่อมนะฮะ หูลากซ้ายสวยครับหูลากขวาสวย อ่าคันนี้มีชุดลากจูงด้านหลังให้นะฮะ นี่นะครับ นี่นะฮะให้ดูรายละเอียดกันชัดๆเลยครับ คันนี้สภาพเดิมๆครับสีเดิมๆสภาพเดิมสีเดิม นี่นะครับ เดี๋ยวเราให้ดู อ่า นี่นะครับมีเวทถ่วงน้ำหนักทั้งสองข้างนะครับด้านหลัง รหัสเครื่องยนต์นะครับผม ซี เจ็ด เอ็น เอ็น ที สอง ครับ อ่า เกียร์นะครับเกียร์เป็น ซี เจ็ด เอ็น เอ็น แล้วนะฮะ ครับดับสูงครับผมดับสูง นี่นะฮะ ก็คือเอ่อ ยางสวยครับยางสวย ยางประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับ นี่ครับรายละเอียดรายละเอียดต่างๆนะครับผมจะคงสภาพเดิมไว้มากที่สุดนะครับคันนี้สีเดิมๆ สีเดิมๆสภาพเดิมๆนี่นะฮะ ครับรายละเอียดประมาณนี้ราคานะครับเดี๋ยวบอกราคาก่อนครับราคาคันนี้เปิดที่ราคา สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทครับ สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนี่นะครับ อุปกรณ์มีชุดดันหน้าของแสงกึ่งตาคีนะครับแล้วก็ อุปกรณ์ด้านหลังเป็นผานพวนเจ็ดใบของสนอนครสวรรค์นะครับผม นี่นะฮะ เอกสารเล่มทะเบียนพร้อมชุดโอนนะครับ อันนี้เล่มทะเบียนพร้อมชุดโอน อ่า ราคา สองแสนสี่หมื่นห้าพันบาทครับ อ่า เกียร์เข้าได้ครบทุกเกียร์ไม่หลุดไม่เด้งนะฮะ ระบบไฮดรอลิกหน้าหลังใช้งานได้ปกติครับ อ่า เครื่องยนต์ดีครับ ไม่มีไอไม่หลวมครับ ใครที่กำลังหารถไว้ใช้งานนะครับ สามารถเข้ามาดูรถได้ที่บ้านพรหมยสันตำบลผลหยดอำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์นะฮะ หรือโทรมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมครับ ศูนย์ แปด สี่ แปด หนึ่ง แปด สอง ศูนย์ สาม หนึ่ง ครับ ศูนย์ แปด สี่ แปด หนึ่ง แปด สอง ศูนย์ สาม หนึ่ง นะฮะ คันนี้นะครับขายทั้งเงินสดแล้วก็ระบบจัดไฟแนนซ์นะครับ คันนี้ก็จะจัดไฟแนนซ์ได้ประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาทครับ ที่เหลือก็จ่ายส่วนต่างไว้กับทางร้านเรานะฮะ จากราคารถ ครับเข้ามาทดลองขับ ดูก่อนครับ อีกรอบนึงนะครับพาดู ตัวรถรอบๆอีกครั้งหนึ่งนะฮะ นี่นะครับ อีกครั้งหนึ่งครับอีกครั้งหนึ่ง คงสภาพเดิมไว้ให้ได้มากที่สุดนะครับผม เดิมๆเลยฮะสีสันเดิมๆเลย นี่นะครับ นี่ครับคานหน้านะฮะ คานหน้าสวยนะครับไม่สวยแต่สีนะครับ มีกระบอกชักข้างเรียบร้อยนะครับผม ครับฝากไว้อีกหนึ่งคันครับ อ่าเจ็ดเจ็ดทีสองกองใหญ่นะครับคันนี้เจ็ดเจ็ดทีสองกองใหญ่ราคา สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทครับ สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทครับ จักรพงษ์รถไถฟอร์ดครับผมสวัสดีครับ
น้ำมันเฟือง